ต้องได้ใบแบบเขียวๆนะ คือบางทีอะ ฟอร์มดอกก็จะเอา แต่ใบก็หมดแล้ว
ใบไม่มี
มันจะได้ไหม
ถ้าถามว่าใบไม่มีแต่จะเอาดอกแล้วพอได้ดอกมาแล้วจะเอาอะไรเลี้ยงลูกอะ
ใช่ ใช่ ประเด็นคือว่าแทนที่ว่ากว่าเราจะมองต้นไม้ออกหรือเข้าใจต้นไม้เนี่ย เราทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
ส่วนตัวผมเองอะเนาะใช้ความรู้สึกใช้เซนส์ล้วนๆเลยสำหรับผมนะใช่
เหรอ เออเออ
ผมอะเป็นคน ไม่ทันสมัยไม่มีเครื่องวัดอะไรกับเขาที่เป็นมาตรฐานเลยคือ
ครับ
พูดกันตรงๆอะเราอาศัยวิธีการดั้งเดิมเลยคือพ่อแม่เราทำมายังไงเราก็เดิมดำเนินแบบนั้นอาจจะมีนิดๆหน่อยๆในเรื่องอาเครื่องมือวัดอุณหภูมินิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับ
แต่ว่าถามว่าเทคโนโลยีตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยทันสมัยผมก็ใช้การสังเกต ของเราเองโดยตรงเลยครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรที่เราเชื่อมั่นว่าเออตัวเราเองอ่ะถ้าเกิดเราอ่านเขาออกอ่ะมันมีชัยไปมากกว่าครึ่งเยอะ
ครับ
ใช่ครับแล้วคือหนึ่งมันก็ไม่ได้ไปเปลืองว่าเออถึงเวลาอัดเติมอัดเติมถึงเวลาอัดเติมอัดเติมอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเปลืองต้นทุนของเราด้วยคือต้นไม้ถ้าเขาไม่รับก็คือไม่รับเติมไปก็เท่านั้นกลายเป็นของเสียเหมือนคนเราที่กินอาหารแล้วเราไม่กินกินไม่ไหวแล้วก็กองอยู่ก็กลายเป็นอาหารเสีย
ใช่
อารมณ์เหมือนประมาณนั้นนะครับ
ครับ คือพี่รู้สึกว่าพอเราทำดินที่ดีอะเติมอินทรีย์วัตถุไปอะ เราเล่นกับน้ำไม่กี่ครั้งมันก็ได้ดอกแล้วรู้สึกงั้นนะ
ใช่ ใช่ครับถ้า
รู้สึกงั้นปะ
ใช่ในสไตล์ของผมที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นเนาะตัวผมเองอะที่ผมเข้ามาทำสวนแรกๆอะผมขึ้นน้ำไม่เป็นเลยจนมาปีที่สองผมเริ่มเล่นน้ำเป็น
ครับ
พอเล่นน้ำเป็นอะไรเป็นปีที่สามที่ผมทำก็โอเคละพอปีที่สี่เนี่ยเราก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้เรื่องระบบน้ำเรื่องระบบอะไรเงี้ย
อ่า
ตีน้ำขึ้นน้ำกี่นาทียังไงน้ำออกปริมาณเท่าไหร่ ในทรงพุ่ม มากน้อยแค่ไหนดูความชื้นเอาพูดกันตรงเลย สวนทุเรียนทุกสวนนะผมเชื่อว่าเขาบำรุงดูแลในช่วงฟื้นต้นเหมือนกันหมดทุกสวนแหละ
เหมือนกันหมดใช่
ใช่ แต่หลังจากนั้นน่ะ
มันมาเป็นจุดเปลี่ยนไหนป่ะตอนกักโศก
ใช่ครับ
กับขึ้นน้ำ
ใช่ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยบางคนนะ เสียชุดใบไปเลย
ใช่ครับ
บางคนทำปุ๊บเดียวขึ้นน้ำสองรอบ ฟอร์มมาเลย
ใช่ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยทำไมมันแตกต่างกัน
จะให้พูดว่าไงอะ
เออนะ
เรา เราเราใช้เราใช้เซนส์กับใช้ประสบการณ์ของเราที่ที่เราเคยเจอมามากกว่าเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวผมเองอะ ประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะ
อ่า
พูดกันตรงๆเลย
แต่เป็นคนที่ไม่ได้โหดร้ายกับต้นทุเรียนมาก
ใช่ครับเพราะว่ายิ่งไปเค้นเขามากอะ
เออ
เหมือนเหมือนกับว่าเออทำทำปีนี้เอาเยอะๆปีสองสามปีเนี่ย
ครับ
ตาย
อ้าวจริงอ่ะนั่นเรื่องจริง
มันมันไม่ไหวในสภาวะที่เราว่าเรียกว่าแบกเกินไปอะไรที่
ครับ เออเออเออ
มันทำให้เรา แล้วแบบว่าเออได้เยอะๆ
ครับ
ปีต่อไปค่อยๆถอยค่อยๆถอยอย่างเงี้ย
เออ
ผลผลิตมันลดลงเงี้ย
ครับ
กำลังใจมันก็ห่อเหี่ยวนะ
อืม
ใช่เพราะว่าสมัยเนี้ยคนเราอ่ะผมพูดกันตรงๆเลยเขาคิดกันเป็นว่าเออเรามีต้นทุเรียนกี่ต้นต้นละเท่าไหร่คิดเป็นช็อตเป็นช็อตมันทีมันคิดเป็นช็อตอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
มันกลายเป็นธุรกิจที่คิดว่าเออคิดแล้วมันเครียดต้นทุเรียนสมมติ ห้าร้อยต้นต้นแล้วจะจะเอาต้นละประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ลูกอย่างเงี้ยต้นเจ็ดปีอย่างเงี้ยจะเอาอย่างงี้ทุกๆปีทุกๆปีอย่างเงี้ยฉันจะต้องได้เท่านั้นฉันจะต้องได้เท่านี้บางทีมัน
ครับ
มันดูแล้วมันทำให้เครียดมากกว่า
ครับ
ใช่
อืม
คือเราอะไปฝืนของสิ่งที่มีธรรมชาติมันไม่ได้ตามไหนก็ตามนั้นแต่แค่เราเพียงแค่ว่าเรารักษาเขาให้อยู่กับเราพอ ใช่
พี่ชอบแนวคิดนี้นะคือไปเจอบางคนเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเห็นฟอร์มตามาเดี๋ยวต้องมีการกักโศกเดี๋ยวต้องกระทุ้งน้ำเดี๋ยวจะต้องฉีดอันนั้นใส่ท้องกิ่งจะต้องพ่นอันนี้มันซับซ้อนแล้วมันยุ่งยากเกินไปอะ
ใช่ครับใช่
รู้สึกงั้นปะ
ใช่
มันยุ่งยากแล้วเรารู้สึกว่า อะไรที่มันยุ่งยากเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะมีบางอย่างที่เราวางหมากตัวเองไว้
ใช่
ทำให้มันยาก
ใช่ครับ ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่เดินเข้าสวนมาเลย
ครับ
การวางแผนงานทุกระบบงานเราต้องวางไว้แล้วว่าเออวันนี้เราทำอะไรพรุ่งนี้เราทำอะไรคือเราเราวางไว้อย่าให้มาวางแบบฉุกละหุกกระทันหันอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวเราก็เหนื่อยคนงานเราก็เหนื่อยใช่ มันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกัน
อย่างนี้สมมติในในหนึ่งฤดูที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำใบมาถึงอะไรของแท้นี่มีการวางแผนตลอดทั้งหมดเลยปะ
ใช่ผมจะวางแผนตลอดคือหนึ่งเดือนเนี่ย
อืม
ผมจะต้องดูละว่ารอบฉีดยาผมวันไหน
ครับ
อ่ารอบใส่ปุ๋ยผมวันไหน ถ้าขาดขาดเกินเกินนิดๆหน่อยๆก็ปล่อยเข้าไปช่างมันเดี๋ยวก็ใส่ตามทันเพราะเราต้องดูพื้นใบเราด้วยว่าเออพื้นใบเราทันไหมใบอ่อนเราเดินไหมเอ้ยเชื้อราเราเข้ายังเราเราเราคอยสังเกตอยู่ทุกๆวันเนาะเพราะว่าตัวผมเองเข้าเข้าสวนอยู่ทุกวันคอยเดินดูตลอด
ครับ ครับ
อย่างเช่นกระทั่งฟอร์มตาเดินเนี่ย ผมเดินดูตลอดเลยว่าเออต้นนี้เดินเริ่มเดินอะไรที่มันทำแล้วมันไม่ยุ่งยากอ่ะมันดีสำหรับเราเสมอ
อันนี้เรื่องจริงเลย
ใช่
อีกอย่างหนึ่งชอบที่แทนบอกเริ่มต้นว่าทุกคนต้องมีวินัยนะทำสวนต้องมีวินัยนะถูกปะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เออต้องมีวินัยแล้วต้องมีที่ปรึกษาดีๆมีสองอย่างที่ทำให้การทำสวนเนี่ยมันไม่ยากเกินไปก็คือหนึ่งที่ปรึกษาต้องดีนะต้องเป็นนะเป็นเรื่องปุ๋ยเป็นเรื่องยานะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็เราเองเราต้องมีวินัย
ใช่ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยี
ครับ
เราก็ต้องอาศัยคนรอบข้าง ที่ เราเชื่อใจเขาและเขาก็มั่นใจในตัวเราด้วย ว่าเออเราสามารถทำได้และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือวินัยของตัวเอง
ใช่ครับ
ต้องมีวินัย แม้กระทั่งตื่นเช้าขึ้นมาถ้าเกิดดูต้นไม้เนี่ยดูอาการเลยเดินไปเนี่ยเจอใบเหลืองๆหาแล้วเจอละหนอนบ้างอะไรบ้าง <laughs> ราบ้างฟิวซาเรียมเข้าบ้างโอ้ยสารพัดสารเพ จนวันหนึ่งเนี่ยเราจัดการระบบ ในพื้นที่แปลงของเราเนี่ยวางแผนงานเช้ามาต้องทำนู่นทำนี่ก่อนนะเป็น step เป็น step ไปทีเนี้ย งานมันก็จะตรงล็อกของมันทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันเป็นกิจวัตรประจำวันไปเลย ใช่ ไม่ต้องไปบังคับว่าเออเดี๋ยวเดินเดินมาเจอเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ คือการทำงานต้นที่มันค่อนข้างที่จะเยอะเป็นระบบแปลงก็ไม่ได้แปลงใหญ่เนาะแต่ว่าเป็นระเบียบทุกๆวันเป็นระบบทุกๆวันเนี่ยการทำงานเวลาเกิดปัญหามันจะจับจุดง่าย
อันนี้เป็นหัวใจเลย
ใช่ครับ
พี่ว่าเป็นหัวใจของการทำสวนทุเรียนเลย
ใช่ครับ
คือสวนทุเรียนเป็นพืชที่เขาเรียกต้องการความเอาใจใส่แล้วก็ต้องการวินัยจากเจ้าของสวนค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ครับถ้าเราจับจุดเขาได้อะมันก็จบปัญหาตรงนั้นได้ง่ายและเร็วขึ้น
อย่างพอเราคุยกันอย่างเงี้ยนะบางคนอาจจะบอกว่าทำไมเขาไม่พูดถึงเลยว่าต้องใช้สูตรนั้นต้องกระทุ้งอย่างนี้ต้องทำดอกอย่างนี้คือพอเราทำมาจนทั้งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกอย่างมัน ไปตามขั้นตอนมันเอง
ใช่ครับ
ถูกปะ
มันก็เดินไปตามสเต็ปของมันถึงเวลาเราก็เอาเออถ้ายังไม่ได้เราก็ยังไม่ต้องเอาจะเราไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติมัน
ใช่
เพราะชั่วโมงเนี่ยผมพูดกันตรงๆเลย บางทีอ่ะ เราไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเขาไม่ได้เลยดินฟ้าอากาศเนี่ย ยากและสำคัญที่สุดในในเรื่องการทำทุเรียน
ปัญหาของชาวสวนมือใหม่ที่มีโอกาสคุยและเจอหนึ่งก็คือ ดูต้นตัวเองไม่เป็น
ใช่ครับ
อันนี้ดูไม่เป็นเลยนะแม้กระทั่งใบเพสลาดบอกเฮ้ยอันนี้มันทำสารไม่ได้เขายังมองไม่ออกว่าเฮ้ยมันเพสลาดยังไงอันที่สองก็คือการวางแผนน่ะยังไม่ชัดเจนอันที่สามที่เป็นความผิดพลาดก็คือเห็นคนอื่นเขาเขาได้แล้วเราต้องได้บ้าง
คือเฮ้ยทำไมดอกเขามาทำไมทำไมของเราไม่เห็นมาเลยว่าเออทำไมแต่คุณไม่ได้มองกลับหลังกลับไปดูตัวเองเลยว่าเออพื้นของเราเป็นยังไงเนาะ
ใช่ พื้นใบเป็นยังไงความสมบูรณ์ต้นเป็นยังไง
ใช่ ต้นเป็นยังไงใบเป็นยังไงความสมบูรณ์เราพอไหมมันเป็นอะไรที่ตามกันไม่ได้อะของแบบนี้เราพูดไปตรงๆเลยสวนทุกสวนพื้นที่ไม่เหมือนกันการให้น้ำต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
ใช่สภาพอากาศก็ไม่เหมือนกัน ใช่ทุกๆอย่าง แล้วแต่สไตล์คนสไตล์ใครสไตล์มันก็ทำเนาะอย่างผม อาศัยว่าใช้วิชาดั้งเดิม
ใช้เซนส์ด้วย
ใช้เซนส์ด้วย
แต่แต่ละวันนี่ต้นมันมี ใบหลับใบตกบ้างไหม ที่สวนเนี้ย
ตอนเนี้ยกี่โมง
ตอนเนี้ย
ห้าโมง
เออ
สภาพเนี้ยครับ
มันก็ยังสดชื่นอยู่นะแล้วตอนช่วงกลางวันนักสองโมงสามโมงมันมีตกปะ
ไม่มีก็อย่างเงี้ยเลย
เออ เนี่ย มันเหมือนมันสมบูรณ์ตลอดอะ
ใช่ก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นอ่ะปัจจัยโดยรวมตั้งแต่ พื้นล่างจนถึงข้างบน
ครับ
ทุกๆอย่างมันสอดคล้องกันไปหมด เขาก็เหมือนสิ่งมีชีวิตเนี่ยสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งก็คอยดูแลกันไป เราดูแลเขาเดี๋ยว สิ้นปีเดี๋ยวเขาก็ดูแลเราเอง